ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับกระเป๋าของ Ducati นะครับตัวนี้ราคา 1,650 บาทนะครับแต่พี่อันซื้อมาในราคา 825 บาทนะครับพอดีตัวนี้มันผลิตปี 62 เนาะกรกฎาคม62 ปีนี้กรกฎาคม63 แล้วก็เลยได้ลด 50% นะครับก็เลยซื้อมาอย่างแรกนะครับที่ซื้อมาเพราะตัวนี้คือในเรื่องของดีไซน์นะครับชอบมากนะครับก็คือถ้าเกิดเห็นลายดีไซน์อย่างเงี้ยมันจะนึกถึงนะครับไอ้ Monster ครับก็คือ Ducati Monster นะครับที่เป็น3ลายเงี้ยที่มันอยู่ตรงกลางเงี้ยให้มันในเรื่องของความดีไซน์รวมถึงคุณภาพของผ้านะครับค่อนข้างเกรดที่จะดีนะครับก็คือตรงเนี้ยถ้าเกิดจับมันตรงๆอ่ะมันอยู่ในราคาของผ้าที่มันเป็นหลักพันซึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะต่างจากที่เราซื้อตามตลาดนั้นนะครับในราคา 199ถึง399เนี่ยอันนี้ในเรื่องของเนื้อผ้าเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนรวมถึงข้างหลังนะครับไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีตัวนี้ด้วยที่เอาไว้เวลาเราใส่ผ้าไหล่เนี่ยมันจะช่วยซับแรงเรานะครับไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยก็เป็นแบบช่วยซับแรงของเรานะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีลูกเล่นฟังก์ชันนะครับก็คือว่าตัวนี้เป็นซิป2อันนะครับก่อนจะถึงข้างในเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเปิดได้นะครับ รูดขึ้นมา เพื่อปิดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งจะไม่รวมกัน ที่สำคัญเนี่ยชอบมากเลยคือซิปเนี่ยมันเป็นซิปแบบที่มีคุณภาพดีนะครับดังนั้นเนี่ยจะอยู่กับเราได้นานแล้วก็ตัวนี้ครับเขาใช้เป็นแบบตัวดึงขึ้นดึงลงเนี่ย แล้วไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยพี่อันไอ้ตัวนี้มันดึงขึ้นดึงลงอย่างเงี้ยสักวันเนี่ยไอ้เนี่ยมันจะแตกหรือเปล่าตัวนี้เขาใช้แบบของเกรดดีนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีทางหลุดง่ายๆแน่นอนครับและคราวนี้เรามาดูข้างในกันครับที่มันเป็นส่วนของฟังก์ชันนะโอเคฟังก์ชันที่เป็นข้างในที่เป็นส่วนเยอะสุดตรงเนี้ย ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด2รูปแบบด้วยกันคือตรงเนี้ยเป็นใส่แบบผ้าทั่วไปนะครับและในส่วนของตรงเนี้ยก็คือเอาไว้ใส่ accessory แยกส่วนอย่างเช่นพวกมือถือพวกปากกาอะไรเงี้ยหรือกระเป๋าตังค์เงี้ยแยกออกมาจากตรงเนี้ยที่เราจะใส่น้ำหรือใส่ดินสอหรือสมุดได้นะครับ และก็ที่สำคัญครับจะต้องไม่ลืมตัวนี้นะครับกับคำว่า Official License Product นะครับก็คือเป็นการยืนยันว่าตัวนี้มันเป็นของแท้แน่นอนโอเคครับก็ถือว่าชอบนะก็คือว่าทำได้ดีนะครับในราคาที่เป็นหลักพันนะครับก็เวลาพลาดก็พลาดอย่างนี้อ่ะ นี่พลาดอย่างนี้อ่ะตึ๊บนี้ ขนาดก็กำลังพอดีครับไม่ได้ ใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไป นี่ตรงนี้ถ้าเกิดเราเบื่อเราก็สามารถเปลี่ยนจากฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้ได้ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดใครไปถามพี่นะครับว่าเฮ้ยพี่ไอ้ตัวนี้มันมีข้อเสียอะไรหรือเปล่านะครับอย่างแรกก็คือที่พี่บอกนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือตรงเนี้ยพี่จะไม่ชอบตรงนี้นะครับเขาเหมือนใช้กับใช้ลายสกรีนน่ะพี่ชอบเป็นแบบตัวนูนที่เป็นพลาสติกแบบอะไรใส่มันเป็นนูนๆมากกว่านะครับนี่เหมือนแบบเหมือนกับพวกสกรีนมากเกิน มันไม่เชิงสกรีนนะครับมันก็เป็นแบบใช้เป็นแบบพลาสติกต่างหากแหละเพราะสัมผัสแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อเดียวกับผ้านะแต่ว่ามันไม่นูนขึ้นมาพี่จะไม่ชอบและอย่างนึงนะครับวัสดุพวกนี้มันเกรดดีก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในพวกอะไรราคาพันต้นๆเราก็จะเจอนะครับก็ไม่ได้รู้สึกประทับใจกับวัสดุอะไรมากเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงว่าดีไซน์อ่ะชอบถ้าเกิดเรื่องวัสดุเนี่ยมันอยู่ในตามมาตรฐานหลักพันทั่วไปนะครับเพราะตรงนี้พูดตรงๆเลยพี่อันซื้อเพราะ1ดีไซน์2ความเป็น Ducati นะครับเพราะว่า ดีไซน์อย่างเงี้ยเราไม่มีทางหาที่ไหนได้นะครับเพราะว่าดีไซน์เขาสวยเพราะเขาเป็นแบรนด์อิตาลีคือของยุโรปอ่ะเขาจะมีลักษณะที่เด่นกว่าของเอเชีย อย่างมากเลยคือในเรื่องของสไตล์นะครับคือเขาทำแบบสไตล์ดีอย่างที่สองแล้วมีความเป็นแบรนด์ Ducati มันดูทำให้เราหรูขึ้นมานะครับโอเคครับเปียก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้วชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ